คำบูชาพระ กราบพระ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. พระพุทธเจ้าทรงรู้ดีรู้ชอบได้เอง ทรงบริสุทธิ์สิ้นเชิง ทรงสงสารสั่งสอนผู้อื่นให้รู้ดีรู้ชอบด้วย พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ย่อมคุ้มครองรักษาผู้ปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบ เป็นพยานในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่าปฏิบัติตามได้จริง และมีผลประเสริฐจริง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ไม่มีที่พึ่งอื่นยิ่งกว่า ขอน้อมบูชาด้วยเครื่องสักการะนี้ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. คำแผ่เมตตา Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด คำอาราธนาศีลห้า Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. คำอาราธนาพระปริตร Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. คำบูชาข้าวพระพุทธ Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ odanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjemi. คำถวายภัตตาหาร Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหาร พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ คำอาราธนาธรรม Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā, desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.